ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับทำเงิน Crypto ฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับสามารถทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับผมก็จากที่ผมได้ลงคลิปในส่วนของวิธีการถอนเงินไปเนี่ยก็มีเพื่อนๆนะครับมาคอมเมนต์ถามว่าทำเงินนะครับทำยังไงถึงได้เงินนะครับทำไงถึงได้เงินเนาะในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับเดี๋ยวจะสอนว่าต้องทำแบบไหนถึงเราจะได้รับเงินไปฟรีๆนะครับผมก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับในส่วนของวิธีการสมัครนะครับผมจะใส่รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้แบบนี้เลยนะครับวิธีการสมัครในส่วนของลิงก์การสมัครจะอยู่ที่คอมเมนต์แบบนี้เลยนะครับก็ให้เรามากดสมัครตรงคอมเมนต์ปักหมุดแบบนี้เลยนะครับผมก็จะปักหมุดลิงก์การสมัครไว้ให้เนาะแล้วก็วิธีการสมัครนะครับพอเราสมัครเสร็จเราก็เข้าสู่ระบบใช้งานได้เลยนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับผมมีชื่อว่า kiddyearn นะครับผมก็เป็นเว็บในส่วนของการหาเหรียญ Crypto ฟรีนะครับก็อาจจะมาตอบคอมเมนต์ที่เขาสอบถามเข้ามานะครับทำไงถึงได้เงินนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะพอทราบแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับในการทำนะครับคุณจะต้องมีกระเป๋าในการรับเหรียญ Crypto ก่อนนะครับผมจะเป็นกระเป๋า FaucetPay นะครับในการรับเหรียญ Crypto เนาะเพราะว่าเขาจำกัดนะครับในส่วนของกระเป๋าในการรับเงินนะครับซึ่งเราไม่สามารถใช้เป็น Bitkub Satang Pro Binance หรือว่า Zipmex Bitazza ได้นะครับมันจะรับได้แค่ FaucetPay แล้วก็ Coinbase นะครับในส่วนของเหรียญชิบะนะครับผมเราต้องไปสมัคร FaucetPay ก่อนเนาะผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนไว้แล้วนะครับอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ลองเข้าไปดูวิธีการทำกันได้เลยนะครับพอเรามีกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เราเนี่ยมาสมัครในส่วนของเว็บไซต์ kiddyearn นะครับเว็บนี้สามารถทำเหรียญ Crypto ได้พอเราสมัครเสร็จนะครับก็ให้เราเข้าสู่ระบบพอเราเข้าสู่ระบบเสร็จนะครับเรามาดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรเนาะให้เรามาดูที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับถ้าเป็นในมือถือเนี่ยอาจจะมีสามขีดแบบนี้เนาะให้เรากดออกมานะครับผมวิธีการทำเงินในเว็บไซต์นี้นะครับผมมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับผมแปดวิธีนะครับที่เราจะได้รับเงินในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับก็วิธีที่หนึ่งนะครับความสำเร็จเมนูความสำเร็จตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของภารกิจให้เราทำในส่วนของเมนูต่อไปนะครับผมถ้าเราทำครบตามจำนวนที่เขากำหนดแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนตรงนี้เพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะเก็บสะสมเอาไว้ใช้ในการถอนเหรียญ Crypto นั่นเองนะครับผมก็สามารถทำได้นะครับเมนูที่สองนะครับแบบทดสอบนะครับแบบทดสอบตรงนี้จะเป็นการบวกเลขนะครับผมถ้าเราบวกเลขปุ๊บเนี่ยเราจะได้รับคะแนนอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนนะครับหนึ่งวันนะครับทำได้ห้าสิบครั้งเนาะถ้าเราตอบผิดเราจะเสียคะแนนที่ เจ็ หมื่นห้าพัน ถ้าเราตอบถูกเราจะได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับผมตอบให้ถูกเนาะเรามาทำดูนะครับต่อไปเป็นก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับผมสำหรับเมนูก๊อกน้ำอัตโนมัติตรงนี้เนี่ยเพียงแค่เรากดเข้ามาแล้วนะครับเรารอรับเงินได้เลยนะหรือว่ารอรับคะแนนได้เลยนะครับตรงนี้มันจะทำการอัตโนมัติให้เราเลยทันทีนะครับแต่เราจะต้องมีในส่วนของพลังงานด้วยนะครับผมอ่าตรงนี้รอขีดสีดำตรงนี้ให้เต็มหลอดเนาะถ้าเรารอเต็มแล้วเราจะได้รับอยู่ที่ สี่หมื่น คะแนนนะครับเก็บสะสมได้เลยนะครับเมนูต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการเรียกร้อง Faucet นะครับการเรียกร้อง Faucet ตรงนี้จะเป็นการเคลมนะครับเคลมคะแนนนะครับไม่จำกัดนะครับต่อวันไม่จำกัดเลยนะครับแต่เขาจะมีเวลาจำกัดนะครับต่อหนึ่งครั้งในการกดนะครับผมอ่ะประมาณหนึ่งนาทีนะประมาณหนึ่งนาทีหรือห้านาทีนี่ผมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้นะครับคะแนนที่เราจะได้รับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับผมวิธีการทำนะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะมีกรอบสีเหลืองนะครับผมอ่าให้เราบวกเลขเนาะเราก็บวกไปนะครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้านะครับผมอันนี้เป็นโฆษณาเนาะเราก็ปิดโฆษณาไปนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมเป็นเลขอ่าอาราบิกนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเลขโรมันเนาะสิบ แปด ห้านะครับผมสิบเป็นตัว x นะแปด ห้านะครับห้าจะเป็นเหมือนตัว v นะครับอันนี้ก็กดติ๊กถูกไปนะครับแล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนาะกดรับรางวัลของคุณนะครับอันนี้จะได้รับที่ สองแสนห้าหมื่น คะแนนนะครับผมอ่ะโอเคกดตกลงนะครับมีเวลาหนึ่งนาทีนะครับผมเวลาหนึ่งนาทีนะครับซึ่งหนึ่งวันนะครับคุณมีเวลาว่างกี่ชั่วโมงมีกี่นาทีเนี่ยคุณก็สามารถมากดรับคะแนนตรงนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งในส่วนของการถอนขั้นต่ำนะครับไม่มีการจำกัดคะแนนขั้นต่ำเนาะเราสามารถถอนได้เลยนะครับผมเมนูต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของ พี ที ซี นะครับ พี ที ซี ก็คือการเยี่ยมชมเว็บไซต์โฆษณานะครับหรือว่าหน้าเว็บโฆษณานั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดหกเว็บนะครับคะแนนที่เราจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คะแนนนะครับผมถ้าเราดูทั้งหมดหกเว็บนะครับวิธีการดูนะครับก็ให้เรากดเข้าไปคำว่าไปหรือว่า go ในกรอบสีชมพูเนาะกดเข้าไปเลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรารอเวลาด้านบนนะครับตามจำนวนวินาทีที่เขากำหนดไว้นะครับจากนั้นทำการแก้แคปชั่นนะครับในกรอบสีดำนะครับเขาให้เลือกข้อความอะไรนะรูปถ้วยนะครับถ้วยเราก็เลือกเป็นถ้วยกาแฟตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็กดตรวจสอบนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ให้เรากากบาทปิดหน้าเว็บโฆษณาไปนะครับได้รับมาที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน คะแนนกดตกลงเนาะเนี่ยวิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับผมโฆษณาแบบหน้าต่างนะโฆษณาแบบหน้าต่างตรงนี้มีทั้งหมดสี่โฆษณานะครับจะได้รับคะแนนอยู่ที่แปดล้านคะแนนนะครับผมแปดล้านคะแนนเนาะแปดล้านหรือแปดแสนเนี่ยตามนี้นะครับน่าจะแปดล้านนะวิธีการทำนะครับก็กดไปที่เดิมนะครับคำว่าไปหรือว่า go ในกรอบสีชมพูนะครับจากนั้นนะครับผมให้เรากลับไปที่หน้าเว็บตรงนี้นะครับผมจะมีขีดนะฮะขีดนับเวลานะครับเสร็จแล้วเราก็แก้แคปชั่นนะครับผมรถในส่วนของรถเนี่ยมันจะมีแบบรถเก๋งแล้วก็รถบรรทุกนะให้เราเลือกเป็นรถเก๋งนะครับอันแรกอันที่สองเนาะแล้วก็กดตรวจสอบนะครับผมแค่นี้เองนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมกดตกลงนะครับอันนี้ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของการดูโฆษณาแบบหน้าต่างนะครับต่อไปเป็นโฆษณาแบบแก้ short link นะตัวนี้จะเป็นการแก้ short link และในส่วนของกางเกงขาสั้นนะชื่อเมนูนะครับผมตัวนี้เนี่ยมียี่สิบห้าลิงก์นะครับจะได้รับคะแนนอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านคะแนนนะครับผมอันนี้ได้รับ ยี่สิบ ล้านคะแนนเนาะวิธีการทำนะครับก็จะมีในกรอบสีชมพูนะครับเขียนคำว่าเยี่ยมชม short link หนึ่งทับหนึ่งนะครับหรือเป็นสองทับสองอะไรพวกนี้นะครับผมก็ให้เราทำนะครับมีทั้งหมดอ่ายี่สิบห้าลิงก์นะครับวิธีการทำก็กดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการแก้ captcha นะครับแล้วก็กดคลิกดำเนินการต่อนะครับผมโฆษณามันอาจจะเยอะนิดนึงนะโฆษณามันจะแจ้งเตือนค่อนข้างเยอะนะก็ให้เรากดแล้วก็ปิดโฆษณาไปด้วยนะครับถ้าในมือถือเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงเนาะจากนั้นก็รอเวลานะครับสิบวินะครับผมพอเวลาเหลือศูนย์แล้วนะครับตรงนี้มันเขียนคำว่าดำเนินการต่อเนาะให้เราเลื่อนดูก่อนว่ามีปุ่มให้เราคลิกหรือเปล่าถ้าไม่มีแบบนี้นะครับให้เรากลับขึ้นไปนะครับผมตรงนี้ให้เรากดดำเนินการต่อได้เลยนะครับพอเรากดแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่าลิงก์โหลดที่นี่นะเราก็กดเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับผมมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับมีเวลานับถอยหลังอีกสิบวินาทีนะครับผมก็ให้เราทำการนะครับกดรับลิงก์ตรงนี้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็ให้เราทำการกากบาทหน้าเว็บตรงนี้ไปเลยนะครับผมเราก็จะได้รับคะแนนแบบนี้เลยนะครับกดตกลงนะครับผมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยสำหรับการแก้ short link เนาะต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการลงทุนซ้อนนะครับตรงนี้ผมไม่แนะนำให้เราทำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับผมแนะนำให้เราทำฟรีนะครับอย่าลงทุนเด็ดขาดเนาะในส่วนของเมนูโฆษณาสร้างโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะครับเราจะได้รับค่าแนะนำนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หรือว่าของคะแนนของเพื่อนทั้งหมดที่เพื่อนทำไปในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนาะเราก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าเพื่อนทำเยอะเราก็ได้ครึ่งหนึ่งของเพื่อนนั่นเองนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมมีคะแนนอยู่ที่ แปดร้อย ล้านคะแนนนะครับผมแปดร้อยล้านคะแนนตรงนี้ก็ได้จากการกดเคลมนะครับทุกวันนะครับแล้วก็การแนะนำเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับวิธีการถอนเงินนะครับก็กดมาที่คำขอนะครับถอนคำขอตรงเมนูที่สองเนาะกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้มันจะมีช่องให้เรากรอกในส่วนของบัญชีการรับเงินเนาะวิธีการกรอกบัญชีการรับเงินเนี่ยเขาเขียนชัดเจนนะครับตรงนี้นะว่าให้เรากรอกอะไรนะครับนี่ครับเห็นไหมป้อนอีเมลบัญชีของผู้ของคุณนะครับสำหรับการถอนเงินของ FaucetPay และก็ Coinbase นะครับกรอกอีเมลนะครับอีเมลก็คืออีเมลที่เราใช้เข้าสู่ระบบของบัญชี FaucetPay แล้วก็บัญชี Coinbase นะครับใช้ในการถอนเงินนั่นเองนะครับเหรียญที่เราต้องการถอนนะครับมีทั้งหมดแปดเหรียญนะครับผมมีทั้งหมดหกเหรียญเนาะมีทั้งหมดหกเหรียญตามนี้นะครับ Bitcoin FaucetPay ตอน FaucetPay แล้วก็ Dogecoin FaucetPay นะครับ Shiba Inu นะครับผม Coinbase นะครับ Litecoin FaucetPay แล้วก็ ยู เอส ดี ที FaucetPay นะครับเนี่ยตรงเนี้ยเราก็สามารถทำได้นะครับในส่วนของการถอนเงินเนาะพอเรากดถอนเงินปุ๊บเงินเข้าที่กระเป๋า FaucetPay แล้วเนี่ยเราจะทำการโอนย้ายเข้าไปในส่วนของกระเป๋า Bitkub สตางค์โป Binance Zipmex Bitazza เพื่อที่จะทำการขายเหรียญเป็นเงินบาท แล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารไทยก็ได้เหมือนกันนะครับ วิธีการนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าต้องดูตรงไหนอย่างไรนะครับ ก็ในส่วนของด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะใส่ไว้ให้นะครับ ในส่วนของวิธีการโอนเงินจาก FaucetPay เข้าบัญชีธนาคารเนาะเนี่ยผมก็ใส่ไว้ให้แบบนี้เลย หรือใครไม่อยากกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้เนาะมาที่ YouTube นะครับให้เราเขียนคำว่าวิธีการโอนเงินจาก FaucetPay ไปธนาคารแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งใน YouTube เนี่ยผมทำคลิปวิดีโอสอนไว้อยู่นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นคลิปวิดีโอของผมแบบนี้เลยนะ เห็นไหมวิธีการถอนเงินจาก FaucetPay เข้าธนาคารนะครับนี่ก็มีอีกหนึ่งคลิป อันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปเห็นไหมวิธีการทำนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้เลยนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของวิธีการโอนเงินจากกระเป๋า FaucetPay ไปในส่วนของกระเป๋า Binance ผมก็ทำไว้เหมือนกันนะครับผมนี่เห็นไหมเป็นคลิปของงานฟรีชาแนลเนาะก็ลองเข้าไปดูกันได้ แล้วก็วิธีการสมัครของกระเป๋า FaucetPay นะครับการถอนเงินอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอสอนไว้แล้วลองเข้าไปรับชมดูนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับในส่วนของการหาเหรียญ Crypto ฟรีๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตช่องทางอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะเพิ่มหลายๆช่องทางเนาะในการหาเหรียญ Crypto ฟรีโดยที่ไม่ต้องลงทุนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ